สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ ที่กำลังรับชมช่องมีบุญลูกแม่วา แม่วาก็จะพามาชมพ่อนมของเรานะคะ ได้เวลาที่ต้องช่วยแม่เลี้ยงน้องแล้วนะคะ เพราะว่าแม่วาเพิ่งจะป้อนนมน้องดวงใจไปได้สักครู่หนึ่งนะคะ แม่วาก็กระตุ้นกระตุ้นฉี่น้องไปได้สักรอบหนึ่งแล้วนะคะ น้องเขาก็ฉี่ออกมา แต่น้องเขาวันนี้นะคะยังไม่ยอมอึเลยนะคะ สงสัยว่าท้องจะเริ่มผูกแน่ๆเลย แม่วาก็พยายามนะคะ พยายามอยู่พักหนึ่ง พยายามกระตุ้นอึให้น้อง น้องก็พยายามเบ่งนะคะ เบ่ง โอ้โห หน้าดำหน้าแดงมากเลยค่ะ ทั้งหน้า หน้าดำหน้าแดงนี้ทั้งแม่ทั้งลูกเลยนะคะ ช่วยกันแม่ก็ลุ้น ลูกก็พยายามเบ่งนะคะ น้องดวงใจก็อึออกมาได้แค่นิดเดียวนะคะ ไม่เยอะเหมือนทุกครั้ง เพราะว่าทุกครั้งที่แม่วากระตุ้นอึให้น้องก็จะอึน้องก็จะเป็นไม่ถึงกับแข็งเท่ากับวันนี้นะคะ แม่วาก็เลยต้องใช้ตัวช่วยค่ะวันนี้ พี่มีบุญนะคะ ก็ต้องเป็นภาระพี่มีบุญช่วยกระตุ้นอีกทีหนึ่งนะคะ ยุมหัวพี่มีบุญค่ะ ขึ้นไป ขึ้นไป นี่นะคะ กินเสร็จแล้วแม่วาก็จะให้เขาได้รับไออุ่นกับพี่มีบุญบ้าง พี่มีบุญกระตุ้นอึช่วย ช่วยแม่วาไปนะคะ ก็น้องก็พยายามเบ่งอึมาได้อีกหน่อยหนึ่งนะคะ ดูนะคะ ท้องกลางเลยค่ะ พุงกลางเลยนะคะ แต่เราก็ต้องให้น้องอึนะคะ ถึงจะอึมากอึน้อย ยังไงก็ต้องให้อึ ไม่อย่างนั้นแล้วเดี๋ยวน้องท้องอืดนะคะ หนึ่งฉี่ก็สำคัญ ต้องให้ฉี่ออก แล้วก็สองต้องให้อึทุกวันนะคะ เพราะว่าถ้าไม่อึเลยในแมวเด็กนี่คืออันตรายที่สุดก็คือการท้องอืด แม่แมวบางตัวนะคะ ที่แม่วาเคยได้สัมผัสมานะคะ ที่เคยได้เห็นมานะคะ แม่แมวบางตัวเขาเลี้ยงลูกไม่เป็นนะคะ บางครั้งเขาคลอดลูกออกมาแล้ว เหมือนแม่มือใหม่ เขาเลี้ยงลูกไม่เป็น หนึ่ง เขาไม่ทำความสะอาดลูก หลังจากที่เขาให้ลูกกินนมอิ่มแล้ว เขาก็จะไม่คอยเลียก้นให้ลูกนะคะ ลูกก็จะไม่อึไม่ฉี่ นั่นคือสาเหตุที่ลูกแมวที่เล็กๆนะคะ ที่เขาคลอดออกมาแล้วเขาเสียชีวิตลง เมื่อก่อนแม่วาเคยไปรับเลี้ยงแมวนะคะ อยู่ที่บ้านหลังหนึ่งนะคะ เขาเลี้ยงแมวเยอะเป็นพันธุ์ที่แพงนะคะ ก็ไปเรียนรู้จากที่นั่นเยอะนะคะ เมื่อก่อนนี้ไปรับจ้างเลี้ยงของที่เขาเลี้ยงแมวพันธุ์เอ็กโซติกนะคะ ก็เรียนผิดเรียนถูกมาเยอะค่ะ พี่มีบุญก็รับหน้าที่คอยกระตุ้นอื้อกระตุ้นฉี่ช่วย แล้วก็คอยดูแลน้องช่วยแม่วานะคะ ก็มีทั้งพี่เล็กพี่ใหญ่นะคะ นี่ก็จะหานมนะคะ เจ้าตัวเล็ก น้องมีขวัญก็ติดนะคะ พี่มีบุญเขาก็เลียนะคะ ถึงพี่มีขวัญเขาจะโตแล้ว แต่พี่มีบุญเขาก็ยังเลียให้ทำความสะอาดให้นะคะ ตั้งแต่วันแรกที่แม่วารับน้องมีขวัญมา มีบุญเขาก็ทำค่ะ ทำจนทุกวันนี้นะคะ น้องมีขวัญยังต้องนอนดูดขนพี่มีบุญอยู่นะคะ พี่มีบุญเขาก็ให้ให้ดูด นี่นะคะ แสดงความรัก เอฟ ซี ไม่ต้องกลัวนะคะ มีบุญเขาทำท่าเหมือนรุนแรง เหมือนเขาจะกัดแต่เขาไม่งับน้องนะคะ เขาบางครั้งเขาทำท่าเหมือนขึงขัง เหมือนจะเล่นกับน้องแรง แต่ว่าเขา เขาไม่ได้กัดน้องนะคะ แม่วาก็จะคอยดูอยู่ห่างๆ ถ้าว่าเห็นท่าไม่ดีกลัวเขาก็จะเล่นแรง แม่วาก็กลัวนะคะ ต้องคอยแฮะ คอยห้าม อืม ติดนะคะ หาจะดูดขนนะคะ ขอพี่มีบุญดูดขนน้องมีขวัญ ตั้งหลักก่อนนะคะ มันจะเอาแถบไหนดี พี่มีบุญก็บอกว่าอยากนอน อืม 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 นี่นะคะ เลีย เลีย ทุกวันนี้ก็เลียทำความสะอาดให้น้อง พ่อนมของเรานะคะ ภารกิจใหญ่หลวง ทั้งพี่ตัวใหญ่ ทั้งน้องตัวเล็ก ลูกดกค่ะ มีบุญ แม่วาก็ต้องให้มีบุญช่วยนะคะ ถ้าว่าไม่ได้มีบุญเลย เลี้ยงแมวเล็กๆ บางครั้ง เราสัมผัสเรานะคะ ที่ว่าเราจะไปกระตุ้นแมวเด็กอะ บางครั้งมันก็ไม่เหมือนแมวด้วยกันนะคะ เหมือนการเลียก้น เลียทำความสะอาดอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเป็นแม่วาเองนะคะ แม่วาก็จะทำความสะอาดก็จะใช้น้ำอุ่นนะคะ แล้วแม่วาก็จะใช้สำลีนะคะ ค่อยๆเช็ดทำความสะอาด แล้วก็ใช้ผ้าแห้งนะคะ เช็ดอีกรอบหนึ่ง ก็ทำได้แค่นั้น แต่ถ้าเป็นแมวด้วยกันนะคะ เขาก็จะเลียทำความสะอาดไป ความรู้สึกนะคะ คนกับแมวด้วยกัน มันก็คงจะต่างกันค่ะ กับความอบอุ่น นี่นะคะ น้องมีขวัญเขานอนดูดขน ไม่เจ็บนะคะ เพราะว่าทุกครั้งไม่ว่าจะดูว่าน้องดูดเนื้อมีบุญหรอ หรือว่ายังไง กลัวมีบุญจะเจ็บเหมือนกันนะคะ แต่แม่ว่าจะดู เขาจะเหมือนอมขนนะคะ ที่มันเป็นกลมๆ กลมๆค่ะ ดูดขน มันก็จะเป็นเรียวๆ ตั้งแต่น้องมีโชค อู้หลายๆรุ่นนะคะ นอนดูดขนอย่างเดียวกันเลยนะคะ เยอะมาก มีทุกรุ่นแมวเด็ก มีบุญเขาก็จะให้นอนดูดขนนะคะ น้องไม่ได้ดูดเนื้อนะคะ เอฟ ซี ไม่ต้องกลัวนะคะ พี่มีบุญเขาไม่เจ็บ แม่วาดูทุกครั้งค่ะ อ้อนนะคะ น้องมีขวัญแล้วเขาจะอ้อนพี่มีบุญมากๆ ติด ติดพี่มีบุญค่ะ พี่มีบุญนอนตรงไหนเขาก็จะไปนอนด้วยนะคะ คลิปนี้นะคะ แม่วาก็จะให้ดูนะคะว่าผู้ช่วยมือขวาของแม่วาก็คือน้องมีบุญ น้องมีบุญเขาเคยเป็นแมวจรมาก่อนค่ะ เขารู้ถึงความเจ็บปวด รู้ถึงการพลัดพรากนะคะ แม่วาก็ซึ้งนะคะ ซึ้งใจที่ว่าขนาดเขาเป็นแมวตัวผู้ แต่ว่าเขาสามารถทำได้ดีมากๆเลยค่ะ อย่างกับเป็นแม่แมวเองเลยนะคะ ทำทุกอย่างให้น้องได้ ความอ่อนโยน ความรักที่ว่าให้กับน้องนี่ แม่แมวบางตัวที่แม่วาเคยเจอมานี่ยังทำให้ไม่เท่ากับมีบุญทำให้น้องเลยนะคะ ก็แม่วาจะบอกกับมีบุญทุกครั้งเลยนะคะว่ามีบุญน่ะเขาผ่านความเจ็บปวด ชีวิตเขาผ่านแต่เรื่องร้ายๆมาเยอะ ก็ให้มีบุญทำบุญกับน้องที่เขาด้อยโอกาสเขาไม่มีแม่ ก็ให้มีบุญมอบความรักความอบอุ่นให้เขาให้เป็นผลบุญของน้อง ก็ให้ผลบุญน่ะของมีบุญที่ทำก็ส่งให้น้องแข็งแรง เพราะว่าทุกวันนี้มีบุญก็ยังมีโรคติดตัวนะคะ ก็คือโรคนิ่ว ก็เจ็บออดๆแอดๆ ก็ขอให้ผลบุญก็ส่งไปถึงมีบุญ จากที่เจ็บป่วยก็ขอให้หาย ถึงบางครั้งร่างกายจะไม่ดียังไงน้องเข้าไปหามีบุญก็ไม่เคยที่จะทำอารมณ์เสียใส่น้องนะคะ เห็นงับงับแบบนี้เขางับหยอกนะคะ เอฟ ซี ไม่ต้องกลัวนะคะ นี่นะคะ เขาเล่นทำขึงขังค่ะ มีบุญเขาเล่นกับแม่เขาก็เล่นแบบนี้นะคะ ก็แม่วาก็ฝากทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิป ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับพี่มีบุญกับน้องๆ เพราะว่าน้องก็เป็นอดีตแมวจรทั้งหมด ก็ฝากให้กำลังใจเด็กๆ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจ เป็นค่าขนมนะคะ ให้กับเด็กๆ พอแม่วาทำความสะอาดน้องเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ถึงเวลาค่ะ เข้านอน น้องดวงใจก็ต้องเข้านอนแล้วนะคะ ก็น้องดวงใจขอฝากแม่แม่ เอฟ ซี นะคะ ช่วยดูคลิป ดูโฆษณา อย่ากดข้ามโฆษณานะคะ เพื่อเป็นค่าขนมให้กับเด็กๆ ที่บ้านมีบุญลูกแม่วา กราบขอบพระคุณทุกๆท่านมากๆนะคะ ที่เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจดีๆเสมอมา ขอบพระคุณทุกๆความเมตตา ทุกๆกำลังใจที่ส่งมาให้กันค่ะ ขอบพระคุณค่ะ